เขาไม่เห็นหรอก
แม่ไม่เห็นลูกแม่ไม่เห็น
แม่สารเนี่ย
ต้องบนใช่ไหมลูก
ต้องบนบาน
แม่อยากได้ผัวใหม่เอาผัวดีๆนะลูกนะบนให้แม่หน่อยสิลูก
สารตายายสารตา แม่ เอ๊ะอะไรอ่ะ
บริษัทพรุ่งนี้มึงมีบาทเหรอ ว่าแล้ว
นี่
มึงตาย
กูบอกเลยนะ มึงตบหัวกูหัวเดียวสะเทือนทั้งวัดเลยนะ
ไม่เกี่ยว
ไอ้เด็กเหี้ย
แม่สารศักดิ์สิทธิ์
ใช่ลูก
หนูว่าเคยพาพ่อมาขอหวยหนูจำได้
สามีเหรอลูก
เนี่ยเนี่ย
เออหนู หัวหัวน้านะไม่ใช่ประหลัดขีก เอาแป้งโรยแล้วมาขูด
จะถูเอาเลขสาธุ สารตายายศักดิ์สิทธิ์
ขอดีๆลูกขอดีๆขอให้แม่เจอผัวดีๆนะลูก
ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าแม่หนูได้ผัวดีๆอ่ะ หนูจะเอาประทัดมาแก้บน แต่ว่าวันนี้หนูว่าไม่มีประทัด
ไม่ยัง
หนูไม่แต่กระเทียมมา หวังว่าสารตายายคงจะชอบ
ไม่สบายใจใช่ไหม หวังว่าไม่ใช่กูแน่
ปล่อยเด็กเด็กคงจะสนุกสนาน
เด็กน่ารักน่าเอ็นดู
เด็กยังไงเด็กยังไร้เดียงสาอย่าไปโกรธเด็กไม่ถือความเด็ก
ใช่
ได้เรื่องไหมเนี่ยลูก ทำไมอะลูก
โอ้โหแม่ง แม่งปลาตังถังเช่าได้ไงวะเนี่ย
มันไม่ออกอ่ะ
เออ คุณครับ
ฮะ
ลูกคุณล่ะครับ
ลูกชายค่ะ
เออ
เฮ้ย
พูดอะไรอ่ะ
กูเลิก
สาธุสาธุขอให้แม่หนู
โอ้โหไอ้สัตว์มึงทำอย่างนี้มึงไม่น่าสาธุหรอก
หนูอยากให้ผัวให้ผัวใหม่ให้แม่ขอให้แม่หนูเจอผัว
เดี๋ยว
แม่
ไวๆ
เด็กดีจริงๆเด็กเจริญเด็กกตัญญูให้แม่มีผัวอีกแล้ว
พูดดีจังเลยกระเทียมเหลือ
หนู
เก็บไปบ้างเถอะลูก
จะได้ผลเหรอลูก
หนูว่าศาลศักดิ์สิทธิ์ต้องได้ผลนะแม่
แม่เดินมาเจ็ดวัดแม่ก็บนมาเจ็ดวัดเลยนะลูก
ยังไม่ได้เลยเหรอแต่อันนี้หนูหนูเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์จริง
ชีวิตคนเรามันอาภัพ มีเมียเนี่ยนะ
แม่จะได้
หนูเอาใจ
ถ้ามีเมียดีก็ดีจนวันตาย
อืม
ถ้ามีเมียไม่ดีนะนะ ชีวิตมันตกนรกทั้งเป็น
เหมือนมันพูดเรื่องจริงเลย
ก็พอเวลามีดีๆมึงก็ไม่ค่อยเข้าบ้าน ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
หนู
เทวดา
เรามันไม่ดีเอง
เราพูดไปมันไม่ได้ยิน
ต้องแยกกัน อยู่คนเดียว มันอยู่ไม่ได้นี่ครับ
แม่จะมีผัวใหม่จะเจอผัวดีไหมลูก
หาผัวใหม่อีก
ไอ้ที่มีมามันช่างเลย
มันเป็นคนยังไง
ใช่สิลูก
หนูรักพ่อแต่หนูอยากให้แม่มีผัวใหม่
เขาว่าศาลที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์
หนูบนแล้ว
จะมาบนหาเมียใหม่ไง ขอให้ได้เจอคนดีๆข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งเดรัจฉาน
ขออธิษฐาน
เออข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออธิษฐาน
ลุงครับอย่าเพิ่งบอล
ครับ
คางคกเกาะคอที่เนี่ย
เฮ้ย
จะเอาออกจากเจ้าแม่
ที่จมูกเขา
ลูกช้างอยากจะได้เมียใหม่สักคน ขอให้เขาเป็นคนดีและเข้าใจลูกช้างด้วย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลผู้หญิงคนนั้นมาให้ข้าได้พบเจอด้วย
สาธุ
เฮ้ย
เจ้าแม่
ที่หลังจะเล่นอะไรดูด้วย
ทำไมอ่ะ
มันทะลุถึงกัน กลิ่นมันออก <laughs> และลมกำลังแรงๆด้วย เคยเห็นไหมขี้หมาตากแดด
โอ้โหลูก พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากเลยลูก
มากเลย
มึงปลา
กินไป
มึงปลาเป็น
ไอ้หนู
เทวดาเทวดาดูสิ ปลายผมนางฟ้าไหมไหม
นี่มีปลายผมด้วย
ไอ้หนูลูกแม่ว่าเห็นทีไม่ได้เรื่องเลยกลับบ้านก่อน
คุณ คุณครับ
กลับบ้านนะ
ลูกไป ไปไปไปวัดบางวัวบ้างลูกไปเปลี่ยนวัดลูกวัด
คุณคุณครับ
ไอ้เหี้ยช็อตหน้าถีบเหลือเกิน
ลักษณะจะไม่รอด โอ้โห ดูแม่งทำบุญมาเป็นหัวเลยนี่มีสังฆทานด้วย นี่ เออคุณครับ คุณคุณ ขอโทษนะครับที่เดินชน
นะ
นะฮะ
ว่างเปล่า
ว่างว่างลูกว่างว่าง
สนใจเป็นผัวแม่หนูไหม
เอ๊ะ นี่มึงเชื่อเชื่อคำนี้เลยเหรอ
หนูหาง่ายๆไงเนี่ยหนูไม่เก็บตังค์หรอก
มันเป็นลูกเขาเหรอลูก
เป็นลูก
พ่อไปไหนอะ
พ่อตาย
เป็นอะไรอะ
พ่อเป็นลุงอีจุก
อะไรนะ
อีจุกลังสิต
จุกลังสิต
นักศึกษาลังสิต
นักศึกษาลังสิต
ไปลงอีจุก
แล้วมึงรู้ได้ไงลูก
หนูได้กับอีจิ๊บ
ก็น้าถามหนูหนูก็ตอบเองอะลูก
ทำไมต้องว่าหนู
แล้วหนูไปปาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาทำไมอะลูกเอ้ย
ไม่ชอบ
ไอเด็กเฮียขยันงอนซะด้วย แสบไปหมดทั้งตัวแล้วกูอะ
อย่าว่าหนู
เออหนู
อะ
ได้แล้วลูกได้แล้ว
แม่นะลูก
แม่
น้าโสด
จริงป่ะ
น้ากำลังหาเมียใหม่พอดีเลย
อันนี้ก็หาผัวฟรีไม่คิดตังค์
เฮ้ย แน่แล้วนี่นะ
หนูแถมสบู่ให้สองก้อน
เฮ้ยแขกทำไม
ใช่อาบน้ำ
ถ้าถ้าลุงแต่ถ้าน้าจีบแม่
เอาที่เอาที่เอาที่
เฮ้ยผมไม่ว่าหรอก
หนู
หนูไม่ว่าหนูขอดู
หนูหนูอุ้ยขอดูถ้างั้นนางฟ้าขอแอบด้วยคน
เฮ้ย
อุ้ยโถน้ำเพชรน้ำเพชรถ้าพี่พูดแล้วอย่าโกรธพี่นะ
อะไรคะ
หนูไว้ผมทรงนี้และหน้าทำยิ้มอย่างนี้เหมือนเด็กพิเศษยังไงก็ไม่รู้
ได้แล้วลูก
เริ่มเริ่มสู้แล้ว
ศาลนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
ตัดติด
เดี๋ยวไว้มาแก้บนนะลูกนะ
ได้
ปาตามตัวได้อย่าปาหน้านะ
ทำไมอะ
อย่าหน้าพอง
นี่ยังพอไม่พอเหรอพี่
แต่
พี่คะ
คุณครับ
คะ
ทำไมรังเกียจนะครับ เราอยู่คุยกันสักสองสามชั่วโมงได้ไหมครับ
โอ้ยได้ทั้งวันเลยค่ะ พี่คะพี่มีลูกมีเมียยังคะ
ไอ้เฮียนี่เขาเป็นอะไรวะ ไม่สบายใจซะแล้วกูเนี่ย
ผมเคยมีครับแต่ว่า
คะ
เลิกกันแล้ว
จริงเหรอคะ
อยู่คนเดียวชีวิตนี้อยู่คนเดียวมานานแล้วครับ
พี่รู้หรือเปล่าคะ
โอ้แตะด้วยแตะด้วย
พี่รู้หรือเปล่าคะ
ปั๊บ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 
ถ้าหากว่าหนูได้พี่มาเป็นผัวนะคะ
อย่าลูดตามผมครับผมไม่ชอบ
ถ้าหากได้พี่มาเป็นผัวนะคะพี่คะ
ทำไมครับ
จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเลยค่ะ